สวัสดีค่ะ คลิปนี้ชมร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ อ่า มีทั้งทุเรียนแล้วก็ขนมหวานต่างๆนะคะ ร้านนี้อยู่ในฟู้ดคอร์ทของตึกอาคารของ Terminal ยี่สิบเอ็ด สุขุมวิทนะคะ ค่ะ ก็อร่อยหวานมากเลยค่ะ มะม่วงก็หวานแล้วนะคะ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ ค่ะ ชุดเล็กนะคะ ก็ สามสิบห้า บาทค่ะ ชุดใหญ่ก็ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ก็จัดว่าโอเคละค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในหนึ่งในห้างเนาะเนาะ
ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
นะคะ ในฟู้ดคอร์ท สามสิบห้า บาทได้ทานของอร่อยอ่ะ ก็โอเคค่ะ ได้หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ แต่เขาทำอร่อยค่ะ คุณผู้ชมชม เอ่อ ร้านของเขานะคะ เขาจัดนี้แบบอลังการนะคะ ถ้าจัดเยอะๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีลูกค้านะคะ มองเห็นได้เด่นชัด แล้วก็มีลูกค้าเยอะนะคะ แต่นี่ก็เป็นทำเลที่มีลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ถ้าพูดถึงว่าเราไปเปิดร้านขายนะคะ จัดเยอะๆอย่างนี้นะคะ จะทำให้ดูแบบอัปเกรด เอ่อ สินค้าเราขึ้นไปได้นะคะ ค่ะ ดูเขาจัดของไว้เยอะเลยนะคะ ถ้าเกิดผ่านไปแถว Terminal ยี่สิบเอ็ด นะคะ อย่าลืมแวะเข้าไปทานนะคะ ไม่แพงหรอกค่ะ สามสิบห้า บาท โอเคเลยค่ะ อ่า ชุดใหญ่ก็ เจ็ดสิบ บาทนะคะ นี่ค่ะที่เขาจัดใส่จานไว้นะคะ
ข้าวเหนียวมะม่วงชุดเล็กหนึ่งค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ
ค่ะ